ไปไหนกัน ไปไหนกันเฮลลี่
ไร้สาระ
นี่ค่ะ ไปนี่ค่ะ
นะคะไร้สาระ
อะไรนะไร้สาระไร้สาระนะจำนะคำพูดนี้
เนี่ยต้องอ่านไทยเป็นไงเลย
เยอะมากเลยเฮลลี่เฮลลี่ไร้สาระไร้สาระไม่ใช่เหรอ
รู้จังหวะน่ารักมากเลยนะเหมือนที่ดูใน Shopee เลยอ่ะ
มีนาไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ดูด้วย
ที่มันเป็นลูกโนจะเอาไปสุก
เนี่ย
จังหวะชุดแบบนี้มันน่ารักเลยเนี่ย
เออ น่ารัก เกาหลีเกาใจ
ใช่
อุ้ยทำไมน้องคออย่างนั้นน่ะสีสี
ตัวเนี้ยมันไม่มีหน้าม้า มันน่ารักดีนะตัวที่ไม่นาจับอ่ะ
เออ มันน่ารัก
ไป
น้ำดีที่ผม
นี่อะไรอ่ะ
มันเป็นเกมใน TikTok อ่ะ ที่เขาให้เดาว่า คนเนี้ยคือใครฝั่งเราอ่ะ
หนูเล่นเป็น
แล้วคนที่ตั้งอยู่ของเขาก็คือใคร ถ้าเราตอบของเขาถูกอะเราก็ได้ของเขา
หนูเล่นเป็นนะ
อะไรอ่ะ
อยากได้
มันคืออะไร
มันคือไอ้ตัวที่เป็นแบบที่หนูให้ดูแม่ ให้ให้แม่ดูอะแม่จะได้ไหม
ไม่น่า
ได้ไหมคะ ขอได้ไหมคะไม่ว่า เพราะว่าไม่ใช่
จังหวะนั้นได้เลยอ่ะ พ่อเธอ จังหวะเมื่อกี้เนี้ย
อันนี้ได้ทั้งสองอย่างนะ
หน้าตาคนนี้ล่ะ
happy ไหม ของแตงหวานไปเล่นกันสี่คนเหมือนเด็กน้อยอ่ะ
อันนี้ของพ่อเธอ
เยอะเลย
เยลลี่สามขวบ
มีนากี่ขวบ
สองขวบ
สองขวบพ่อไปกี่ขวบ
พอไปหนึ่งขวบพอหมดเยอะสุด